สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่รายการชนะโรคนะครับ รายการดีๆ เช้าวันอาทิตย์วันสบายๆ รายการของคนที่มีสุขภาพดีๆ แบบนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะแล้ววันอาทิตย์เช้าๆแบบนี้นะคะเราทั้งสองคนก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพดีๆมาฝากเหมือนเคยนะคะเพราะว่า
ครับ
เราเนี่ยเป็นห่วงทุกผู้คุณทุกคนเลยค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปชมตัวอย่างรายการชนะโลกของเราในวันนี้ดีกว่าครับ
ค่ะก่อนอื่นค่ะคุณหมอเรามาพูดว่ามะเร็งเนี่ยตอนนี้ผู้หญิงเป็นกันมากทำไมถึงมากขนาดนั้นนะ
มีวิธีการช่วยเหลือร่างกายในการขับสารพิษหรือล้างพิษเนี่ยมีวิธีการอะไรบ้างครับ
อาจารย์ครับเบต้าคูแคนนี่คืออะไรครับอาจารย์
เอาละค่ะและนั่นก็คือสาระดีๆที่เรานำมาเสนอคุณผู้ชมในวันนี้นะคะเอาละค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาช่วงแรกค่ะ MedLife 10 ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย rejuasoke by Q Medical Center
และค่ะก็มาถึงช่วงแรกค่ะ MedLife 10 นะคะช่วงนี้คุณผู้หญิงจะต้องฟังให้ดีๆค่ะเพราะวันนี้เนี่ยเมจิจะมาพูดถึงเรื่องการตรวจเต้านมด้วยตัวเองนะคะว่าทำไมถึงมีความสำคัญมากก็เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะผู้หญิงเราเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมอันดับที่2รองจากมะเร็งปากมดลูกเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเมจิก็มีแพทย์หญิงณภาวรรณชอบประดิษฐ์จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นค่ะคุณหมอเรามาพูดว่ามะเร็งเนี่ยตอนนี้ผู้หญิงเป็นกันมากทำไมถึงมากขนาดนั้นนะคะ
ก็คือทุกวันนี้นะคะ อาหารการกินซึ่งก็เป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยรับพวกอนุมูลอิสระมากขึ้น
อืม ค่ะ
รวมทั้งการสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็รวมทั้งเด็กผู้หญิงวัยรุ่นเนี่ยเริ่มเป็นประจำเดือนเร็วขึ้น
ค่ะ
ผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ก็หมดประจำเดือนช้าลง ก็ทำให้
อืม
พวกเราเนี่ยมีการรับเอสโตรเจนอยู่เป็นระยะเวลานานขึ้น
ค่ะ
ซึ่งเอสโตรเจนเนี่ยก็เกี่ยวพันกับการเกิดมะเร็งเต้านมอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ อืม
ก็เลยทำให้อุบัติการของมะเร็งเต้านมมากขึ้น
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากการที่เรามี screening ที่ดีก็คือการทำแมมโมแกรมเป็นประจำ ก็จะทำให้ตรวจพบมะเร็งเต้านมตั้งแต่ระยะแรกเริ่มได้
อืม ค่ะแปลว่าการมีประจำเดือนมีผลถึงเรื่องของหน้าอกของเราด้วยใช่ไหมคะในเรื่องของมะเร็งอะไรต่าง
ค่ะ ใช่ใช่เพราะว่าสิ่งที่จะบ่งบอกว่าผู้หญิงคนนั้นโตเป็นสาวเต็มตัวแล้วก็คือรังไข่ทำงานเต็มที่ก็คือสร้างเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งหนึ่งก็คือเริ่มมีเต้านมขยาย แล้วก็เริ่มมีประจำเดือนค่ะ
อืม ค่ะท่านี้ไม่ติสงสัยว่าแล้วผู้ชายเนี่ยสามารถที่จะเป็นมะเร็งเต้านมได้ด้วยป่ะคะ
ได้ค่ะ เพราะว่าหนึ่งผู้ชายก็มีเนื้อเต้านมเหมือนผู้หญิงเหมือนกัน
อืม
เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้รับการพัฒนาเพื่อที่จะให้น้ำนมแก่ลูกเหมือนผู้หญิงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผู้ชายบางคนเนี่ย เช่นคนที่เป็นโรคตับแข็งเนี่ยก็จะทำให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนมากกว่าปกติก็จะทำให้เอสโตรเจนนั้นไปส่งผลที่เต้านมของเขา เขาก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเต้านมได้
ค่ะ อืม
ค่ะแต่ว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยจะพบในผู้หญิงมากกว่า ในผู้ชายเนี่ยเป็นน้อยค่ะเป็นน้อย
ค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้ปัจจัยนะคะว่าทำไมคือวิภาวะในการเสี่ยงว่าเป็นทำยังไงถึงต้องเป็นมะเร็งเต้านมอย่างเงี้ย
อ๋อปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งเต้านมก็ต้องมาดูกันเรื่อง genetic เรื่องจีนเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือถ้าผู้หญิงคนนั้นน่ะมีพ่อแม่
ค่ะ
สายตรงพี่น้องสายตรงที่เป็นมะเร็งเต้านมเธอคนนั้นก็มีปัจจัยเสี่ยงมากกว่าคนปกติแล้วค่ะโดยเฉพาะยีนที่ชื่อ
ค่ะ
breast cancer 2 นะคะซึ่งมันจะอยู่บนโครโมโซมคู่ที่ 13 ส่วนนี้เนี่ยจะทำให้เกิดมะเร็งเต้านมได้
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีเชื้อชาติเช่นผู้หญิงผิวขาวก็มีโอกาสเป็นมากกว่าผู้หญิงผิวเหลือง
ว่าคะ
ค่ะ
อืม
มีเชื้อชาติแล้วก็มีถ้าเกิดว่าโชคร้ายเป็นมะเร็งเต้านมอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อแปลว่ามันก็น่าจะเลยนะแล้วทีนี้เมจิขอถามนอกเรื่องว่าอย่างสมมติว่าคนที่เสริมหน้าอกเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเต้านมได้หรือเปล่าคะ
ค่ะ คือการเสริมหน้าอกเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่จะทำให้เป็นมะเร็งเต้านมมากกว่าปกติเพียงแค่จะมีปัญหาในการตรวจเต้านมเพราะก็จะตรวจได้ยากขึ้นเวลาเราทำแมมโมแกรมก็อาจจะแปลผลได้ยากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ตรวจยากขึ้น มองไม่เห็นอะไรเพราะโดนบังอยู่
จะเห็นไม่ชัด
ทีนี้เรามาพูดถึงวิธีการตรวจด้วยตัวเองอะคุณหมอตรวจด้วยตัวเองว่าเริ่มแรกเลยคือต้องอายุเท่าไหร่ถึงเริ่มหัดตรวจของตัวเองหรือว่าตั้งแต่มีประจำเดือนหรือเปล่าคะ
ค่ะ เนื่องจากมะเร็งเต้านมเนี่ยเราจะพบมากในผู้หญิงวัย 40 ขึ้นไป
ค่ะ
นะคะช่วงที่เขาเรียกว่าวัยกำลังงามช่วงนี้ก็คือเริ่มให้หมั่นตรวจเต้านมด้วยตัวเองเดือนละ1ครั้ง
อือฮึ
ถ้ายังมีประจำเดือนอยู่เนี่ยแนะนำให้ตรวจในวันที่ 7 ของการมีประจำเดือนวันแรกเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเต้านมจะไม่คัดแล้วจะหลวมแล้วก็เวลาคลำเนี่ยก็จะไม่เจ็บ
อืม ค่ะ ค่ะคุณหมอนิดนึงว่าถ้าเกิดสมมติว่าเมจิคลำแล้วเจอก้อนอันนี้แปลว่าเมจิจะเป็นมะเร็งเต้านมด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ค่ะเพราะว่า
อืม
ก้อนที่เราคลำพบในเต้านมเนี่ยไม่ใช่ก้อนมะเร็งเสมอไปอาจจะเป็นซีสต์หรืออาจจะเป็นเนื้อที่เป็นเนื้อปกติที่ไม่ใช่เนื้อมะเร็งก็ได้ค่ะจะต้องมีการตรวจเพิ่มเติมโดยการเจาะนำชิ้นเนื้อไปตรวจหรือว่าดูดเอาน้ำในซีสต์นั้นไปตรวจหาเซลล์มะเร็งว่ามีหรือเปล่า
ค่ะ อืม หมอคะที่นี้ว่าเราตรวจแล้วรู้แล้วแหละว่าเป็นมะเร็งเต้านมทำไงดีวิธีการรักษาค่ะ
ค่ะวิธีการรักษาตามมาตรฐานนะคะก็จะขึ้นอยู่กับระยะของโรคเช่นถ้าก้อนไม่ใหญ่มากยังไม่มีการแพร่กระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองนะคะเราก็จะทำการตัดออกเฉพาะควอดแดนนั้นหรือเฉพาะก้อนนั้นจากนั้นก็มีการตกแต่งเต้านมให้ดูสวยงามตามปกติได้แต่ถ้าคนไข้โชคร้ายมีการแพร่กระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วก็จำเป็นจะต้องตัดออกทั้งเต้านมรวมทั้งเลาะต่อมน้ำเหลืองที่บริเวณรักแร้ออกด้วยแต่ทั้งนี้นั้นก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่า
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม อืม ใช่เพราะว่าบางทีบางคนเต้านมอาจจะหายไปข้างหนึ่งก็อาจจะรู้สึกไม่มีความมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็อาจจะแก้ไขได้ด้วยการที่ทำชุดชั้นในแบบพิเศษค่ะหรือว่ามีการอิมแพลนต์คือเสริมเต้านมในครั้งนั้นที่ผ่าตัดได้เลย
ค่ะ อ๋อคือสามารถว่าตัดออกทิ้งไปหรือว่าก็คือทำเต้านมใหม่ขึ้นมา
เสริมใหม่เข้าไปใช่
ค่ะแล้วนอกเหนือจากนั้นมีวิธีการรักษาอะไรอีกไหมคะ
ค่ะการรักษาเพิ่มเติมหลังจากการตัดเต้านมก็คือการให้เคมีบำบัดและก็รวมทั้งการฉายแสงซึ่งจะทำเป็นกรณีกรณีไป
ค่ะ อือฮึ
ค่ะนอกจากนี้เนี่ยในวิทยาการสมัยใหม่เนี่ยยังมีการให้ target therapy ก็คือการให้ยาที่ไป mark ตัวมะเร็งไว้แล้วก็ทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเข้าไปฆ่ามะเร็งได้อย่างตรงจุดเลยอะค่ะ
อืมค่ะ ค่ะสุดท้ายคุณหมออยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับเรื่องเต้านมของผู้หญิงเราบ้างคะ
ค่ะก็เป็นอวัยวะหนึ่งที่ผู้หญิงของเราไม่ควรละเลยก็ควรจะมีการตรวจด้วยตัวเองเป็นประจำสม่ำเสมอทุกเดือนโดยไม่ให้ลืมนะคะก็คืออาจจะตั้งเป้าไว้ว่าเราจะตรวจเต้านมหลังจากวันที่5ถึง7ของการมีประจำเดือนทุกเดือนค่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณหมอนภาวรรณชอบประดิษฐ์มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ ก่อนที่จะไปพบกับช่วง Your Health นะคะ เดี๋ยวแม่จิมีภาพแล้วก็การตรวจเต้านมด้วยตัวเองให้คุณผู้ชมได้ชมค่ะ
ขั้นตอนการตรวจเต้านมด้วยตัวเองนะคะ เริ่มที่การมองเพื่อมองหาสิ่งผิดปกติบริเวณเต้านม โดยยืนหันหน้าเข้าหากระจก ยืนตรงแขนชิดกับลำตัว มองเปรียบเทียบบริเวณเต้านมทั้งสองข้าง เพื่อค้นหาสิ่งผิดปกติ โดยเฉพาะรอยบุ๋มรอยย่น รวมทั้งดูสีของผิวหนังและบริเวณปานนม จากนั้นนะคะ ให้ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ ดูบริเวณเต้านมทั้งสองข้างเหมือนครั้งแรก ร่วมกับการขยับแขนขึ้นลงด้วยการวางมือลงบนเอวทั้งสองข้าง กดและปล่อยร่วมกับเกร็งกล้ามเนื้อหน้าอก จะทำให้สังเกตรอยบุ๋มบริเวณหน้าอกชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ต่อจากนั้นจะเป็นการตรวจเต้านมโดยวิธีคลำนะคะ ให้แบมือออก ใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนาง กดลงบริเวณเต้านม ควรกดด้วยแรงที่เป็น2ระดับ คือกดเบาๆเพื่อหาก้อนในบริเวณผิวหนัง และกดแรงขึ้นเพื่อหาก้อนที่อยู่บริเวณเต้านมในส่วนลึก โดยให้ความรู้สึกเหมือนกดลงบนซี่โครง แล้วค่อยๆขยับมือวนเป็นวงกลมเล็กๆ ให้ทั่วบริเวณเต้านม จากนั้นมาที่ท่านอนนะคะ โดยนอนตะแคงซ้าย งอเข่าทั้งสองข้าง หมุนไหล่มาทางขวาเล็กน้อย ให้ไหล่ทั้งสองข้างแนบกับที่นอน ขยับขาทั้งสองข้างให้ไม่เมื่อยเอว ยกมือขวาไว้หลังศีรษะแล้วใช้มือซ้ายตรวจเต้านมข้างขวา การใช้มือซ้ายตรวจที่รักแร้ขวาก็เพื่อคลำหาต่อมน้ำเหลืองที่โตผิดปกติ โดยการกดเบาๆ และกดหนักขึ้นในแต่ละจุดเป็นรูปวงกลมเล็กๆ